สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาร่วมกันทำบุญกับครอบครัวของผมนะครับ พอดีว่าในวันที่ 20 มกราคม 2567 นะครับ ทางหมู่บ้านจัดสรรที่ผมอยู่นะครับ เขาก็จัดให้มีการ ทำบุญ ตักบาตรนะครับ ถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ให้กับพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปนะครับ
สาธุโฟกัส
ก็เป็นสิริมงคลนะครับ
สาธุเร็ว
ให้กับ แต่ละครอบครัวในปี 2567 นี้ครับ บริเวณจัดกิจกรรมก็จะเป็นบริเวณของสวนสาธารณะภายในหมู่บ้านนะครับ ลูกบ้านแต่ละคนก็จะมาเตรียมข้าวของกันนะครับ โดยทางหมู่บ้านน่ะจะเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ครับ เป็นการล้อมวง นะครับ ก็ทุกคนก็จะเตรียม ข้าวสารอาหารแห้งของตัวเอง ให้ตรงกับจำนวนของพระ ที่จะมาบิณฑบาตนะครับ ก็ กิจกรรมนี้นะครับ ก็คือโฟกัสเนี่ย ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
ท่านมาแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมก็จะพาโฟกัสไป ถวายสังฆทานครับ แต่ถ้าเกิดใส่บาตรเนี่ยโฟกัสยังไม่เคยครับ นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับ แต่ปรากฏว่าโฟกัสน่ะ กลัวที่จะเข้าใกล้พระภิกษุสงฆ์ครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายภาพตอนที่ โฟกัสเขาน่ะใส่บาตรได้ครับ ก็เลยต้องแยกตัวออกมาครับ ด้านหลังของลานกิจกรรมนะครับ ก็จะมีพี่ๆของหมู่บ้านนะครับ ก็จะมามีโต๊ะเป็นเหมือนตุ๊กตาระบายสีนะครับ ให้เด็กๆรับฟรีได้เลยนะครับ คนละ1ชุดครับ อันนี้โฟกัสชอบมากครับ เขาก็ ถือไม่วางเลยนะครับ แล้วก็ยิ้มไม่หุบด้วยครับสำหรับไอ้ของที่ได้วันนี้ครับ ตอนนี้ผมขอจบการสวนเสเฮฮาเดินทางเล่าเรื่องไปกับพวกเราสวนเสตั้มเพียงแค่นี้นะครับ ฝากภาพสุดท้ายน่ารักน่ารักของโฟกัสไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเออเลยนอนเปล โอเลเฮนอนเปหลับไปชะโอเลเฮนอนเปหลับไป